สวัสดีครับทุกท่านตัวนี้เป็นยันบ้าดีเซลนะครับ L50A นะครับเพลาทดนะครับ จับคู่กับปั๊มตัวนี้เป็นมารู MS 450นะครับชักยาวหม้อยาวนะครับสายมีมา130เมตรนะครับเรียงสายเก็บสายได้นะครับแบตผมเปลี่ยนใหม่นะครับที่ สายกุญแจนะครับ เครื่องมาเดิมๆเลยนะครับปั๊ม MS 450ผมเปลี่ยนลูกปั๊มให้แล้วนะครับชักยาวนะครับ ตัวเรียงสายใช้งานได้หมดนะครับ ยันมาดีเซลนะครับประหยัดแน่นอนครับพี่ เอามารูนะครับเข้านิ้วนะครับสายมีครบนะครับสายดูดมีให้หมดนะครับ สายมี130นะครับพี่เก็บสายนะครับ ตัดตรงนี้เลยนะครับ ตัดสวิตช์เลยนะครับ นะครับสายวิ่งเข้ามาม้วนเข้ามาเลยนะครับ ระวังสายพันกันนะครับพี่ ตัวนี้ใช้ได้นะครับ นะครับ ตัวนี้มีเสาอากาศรีโมทมานะครับแต่รีโมทไม่มีนะครับ นี่นะครับ สวิตช์ตรงนี้เลยนะครับ มารุยาม่า MS 450ลูก32มิลทางนำเข้านิ้วนะครับชักยาวนะครับ ได้แบตใหม่นะครับไม่มีรั่วซึมนะครับเครื่องเดิมๆทุกอย่างนะครับ ความแรงใช้ได้เลยนะครับ ขับสายเดียวก็ยิงแรงนะครับ ลำพ่นไม่ใช่นะครับผมเอามาเทสให้ท่านชมนะครับ ใครสนใจท่านใดสนใจนำไปใช้งานได้เลยครับดีเซลนะครับ สาย130เมตรนะครับ10มิลนะครับ